เคยลองนึกภาพกันไหมครับว่าหุ้นสาธารณูปโภคที่หลายคนมองว่าโตเรื่อยๆ ช้าๆ แต่มั่นคงเนี่ย อยู่ดีๆ ก็มีปัจจัยบางอย่างเข้ามาเสียบปลั๊กให้มันมีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดขึ้นมาซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่หุ้น WHAUP นี่แหละครับ กับโอกาสครั้งสำคัญที่มาพร้อมกับคลื่นลูกใหญ่อย่าง Data Center นี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ ธุรกิจเดิมของเขาเนี่ยทั้งน้ำทั้งพลังงานมันก็มั่นคงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้กำลังจะมีคลื่นลูกใหม่อย่าง Data Center เข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งบทวิเคราะห์มองว่ามันจะนำไปสู่กำไรที่ชัดเจนขึ้น การจ่ายปันผลที่มีวินัย และราคาเป้าหมายที่ ห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ เอาละ เรามาแกะดูทีละส่วนกันดีกว่าครับ ประเด็นแรกเลยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่ทำให้ WHAUP น่าสนใจขึ้นมาทันทีก็คือเรื่องของ Data Center นี่แหละครับ คือคลื่นเทคโนโลยีลูกใหม่เนี่ยมันไม่ได้ต้องการแค่ชิปแรงๆนะครับ แต่มันต้องการทรัพยากรพื้นฐานมหาศาลเลย ทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าเพื่อใช้หล่อเย็นแล้วก็เดินระบบ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ WHAUP จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ และนี่ก็คือตัวเลขที่นักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็น Cyrus มองว่าเป็นมูลค่าที่เหมาะสมครับ ห้า บาท ยี่สิบ สตางค์ ซึ่งถ้าเราเทียบกับราคาปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็เหมือนการบอกว่าหุ้นตัวนี้ยังมีupside หรือว่ามีช่องว่างให้ราคาเติบโตขึ้นไปได้อีกพอสมควรเลยทีเดียว โอเค ก่อนที่เราจะไปไกลถึงเรื่อง Data Center นะครับ เราถอยกลับมานิดนึง มาทำความรู้จักธุรกิจหลักๆ ของ WHAUP กันก่อน ว่าจริงๆ แล้วพื้นฐานของบริษัทเนี่ยเขาทำอะไร และมันแข็งแกร่งแค่ไหน ธุรกิจของ WHAP เนี่ยนะครับเขาจะยืนอยู่บน สอง ขาที่แข็งแรงมากๆ ขาแรกก็คือธุรกิจน้ำเลยครับ ให้บริการน้ำในภาคอุตสาหกรรม การบำบัดน้ำเสียต่างๆ ส่วนขาที่ สอง ก็คือธุรกิจพลังงาน ก็คือไปลงทุนในโรงไฟฟ้า ซึ่งลูกค้าหลักของทั้งสองธุรกิจนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือโรงงานต่างๆ ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมของบริษัทแม่อย่าง WHA นั่นเอง และถ้าถามว่าธุรกิจน้ำของเขาใหญ่แค่ไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ นี่คือกำลังการผลิตรวมเกือบเกือบสามแสนเจ็ดหมื่นลูกบาศก์เมตรต่อวัน โห คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้เล่นรายใหญ่มากๆ ที่คอยหล่อเลี้ยงภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศเลยล่ะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผลิตน้ำดีอย่างเดียวนะครับ บริษัทยังมีกำลังบำบัดน้ำเสียอีกกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาให้บริการได้แบบครบวงจรจริงๆนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย เอาละครับ เรามาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้ว ว่าทำไมอยู่ดีๆ หุ้นตัวนี้ถึงกลายเป็นที่น่าจับตามองในช่วงเวลานี้พอดี มันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดนี้น่าสนใจขึ้นมา ถ้าให้สรุปเหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือปัจจัยเร่งจาก Data Center ที่กำลังจะเข้ามาตั้งในไทย ซึ่งต้องการทั้งน้ำและไฟฟ้ามหาศาล อันนี้แหละครับคือตัวเปลี่ยนเกมเลย สอง คือมูลค่าหุ้นที่ยังดูไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับโอกาสการเติบโตใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา สาม นโยบายปันผลที่ชัดเจนครับทำให้นักลงทุนคาดหวังผลตอบแทนได้สม่ำเสมอ และข้อสุดท้ายข้อ สี่ ก็คือมีบทวิเคราะห์ออกมาชัดเจนที่สนับสนุนมุมมองนี้ครับ พอเราเข้าใจเหตุผลเชิงคุณภาพไปแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดทางการเงินกันบ้างดีกว่าครับ เพื่อที่จะได้ประเมินว่าโอกาสที่เราพูดพูดกันมาเนี่ย มันตีออกมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้สักเท่าไหร่กัน และเมื่อแปลงโอกาสทั้งหมดออกมาเป็นตัวเลขแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลย ผลตอบแทนที่คาดหวังใน หนึ่ง ปี หรือที่เรียกว่า ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งตัวเลขนี้มันมาจากการรวมกันของส่วนต่างราคาหุ้นที่จะวิ่งไปหาเป้าหมาย บวกกับเงินปันผลที่เราคาดว่าจะได้รับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะครับ สไลด์นี้คือภาพรวมมูลค่าหุ้นณปัจจุบันครับ จะเห็นว่าค่า พี อี หรือราคาต่อกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เท่า ก็คือเราจ่ายเงิน ยี่สิบสาม บาท เพื่อกำไร หนึ่ง บาทของบริษัท ส่วน พี บี ที่ หนึ่งจุดสอง เท่า ก็คือราคาหุ้นสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีไปนิดหน่อย ตัวเลขพวกนี้กำลังบอกเราว่าณตอนนี้ตลาดยังไม่ได้ให้ราคากับหุ้นตัวนี้แบบพรีเมียมมากนัก ยังมีช่องว่างให้เติบโตได้อีกครับ นี่คือการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยวิธีที่เรียกว่า ดี ซี เอฟ หรือการมองไปที่กระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทครับ จะเห็นว่ามันมี สาม สถานการณ์เนาะ แม้ในกรณีที่มองแบบระมัดระวังที่สุด หรือ conservative เนี่ย มูลค่าก็ยังสูงกว่าราคาปัจจุบัน และในกรณีฐานหรือ base case ซึ่งเป็นกรณีที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ก็ให้ตัวเลขที่สอดคล้องกับราคาเป้าหมาย ห้าบาทยี่สิบ ที่เราเห็นตอนแรกพอดีเลยครับ แน่นอนครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง เพื่อให้เราได้ภาพที่สมดุลที่สุด เราจะมาดูกันว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่ต้องพิจารณา แล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ย WHAUP เขาอยู่ในจุดไหน จุดที่ทำให้ WHA แตกต่างจากคู่แข่งเลยก็คือความเป็นลูกผสมนี่แหละครับ คือในขณะที่ อี เอส ดับเบิลยู เขาจะเน้นธุรกิจน้ำเป็นหลัก หรืออย่าง บี จี อาร์ ไอ เอ็ม กับ จี พี เอส ซี ที่เป็นโรงไฟฟ้าเต็มตัว ที่อาจจะผันผวนตามราคาพลังงาน แต่ WHA เขามีทั้งธุรกิจน้ำที่สร้างรายได้สม่ำเสมอ แล้วก็ธุรกิจไฟฟ้าที่สร้างการเติบโตทำให้มันมีความสมดุลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ แน่นอนครับว่ามันมีความเสี่ยงที่เราต้องจับตาดูเหมือนกัน หลักๆ เลยก็คือความเสี่ยงเรื่องต้นทุนพลังงานที่มันผันผวน แล้วก็ความเสี่ยงด้านอุปสงค์ คือความต้องการใช้น้ำใช้ไฟอาจจะไม่โตตามที่คาดการไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยภายนอกอย่างเรื่องอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ความเสี่ยงเฉพาะตัว อย่างเช่น การหยุดซ่อมโรงไฟฟ้ากระทันหัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องคอยติดตามข่าวกันครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งจะเป็นการสรุปข้อมูลสำคัญที่สามารถนำไปใช้ได้จริงเลย เป็นเหมือนแผนการแล้วก็จุดที่เราต้องคอยมอนิเตอร์จากบทวิเคราะห์ฉบับนี้ครับ สำหรับแผนการลงทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ นักวิเคราะห์มองว่าโซนที่น่าสนใจทยอยสะสมก็คือช่วง สี่ บาท ห้า สตางค์ถึง สี่ บาท ยี่สิบ ส่วนสัญญาณที่จะมายืนยันว่าโมเมนตัมเชิงบวกมาแล้วจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ราคาสามารถยืนเหนือ สี่ บาท สามสิบ ได้ จากนั้นก็ต้องไปจับตาดูแนวต้านสำคัญที่ สี่ บาท ห้าสิบ แล้วก็ ห้า บาทขึ้นไป และที่สำคัญที่สุดเลยคือจุดควบคุมความเสี่ยงครับ หากราคาหลุด สาม บาท เก้าสิบ ลงมา อาจจะต้องพิจารณาทบทวนแผนกันอีกครั้ง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องราวทั้งหมดมันยังเป็นไปตามที่คาด นี่คือ checklist สี่ ข้อที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ หนึ่ง. ผลประกอบการไตรมาส สาม และ สี่ ที่กำลังจะถึงนี้ สอง. มีข่าวการเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหม่อย่าง Data Center หรือไม่ สาม. ความคืบหน้าของโครงการโซล่าต่างๆ และข้อสุดท้ายข้อ สี่ ก็คือการประกาศจ่ายเงินปันผลครั้งต่อไป ซึ่งจะเป็นการยืนยันนโยบายของบริษัทครับ สุดท้ายนี้คำถามที่น่ากลับไปขบคิดกันต่อก็คือ หรือนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่หุ้นสาธารณูปโภคที่ดูมั่นคง ไม่ค่อยหวือหวาตัวนี้กำลังจะถูกเสียบปลั๊กเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับการเติบโตระลอกใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคต ใช่ หรือไม่